แผงฟิวส์ฟอร์ดครับ Fordranger สองจุดสอง โอ้เปลี่ยนกรองโซล่า สตาร์ทไม่ติด สายยาววันนี้ ไฟแบต สิบสอง โวลต์ครับ ต้อง สิบสอง นะ ไฟแบตนี้นะ สิบสอง โวลต์ กรองเต็มอยู่ สิบสองจุดหก นี่แผงฟิวส์ครับ แผงฟิวส์ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวขยายหน่อย มองช้านะแผงฟิวส์เดี๋ยว เออเนี่ย ไอ้ข้างบน เอ ซี ครับ แล้วก็ น่าจะพวงมาลัยเบี้ยวหรือเปล่าแล้วสตาร์ท อาร์ สิบเก้า ตรงนี้นะ อันนี้ key อะไร key interlock น่าจะเป็นกุญแจครับนี่ key interlock แล้วก็นั่นก็ปกติทั่วไปแหละของรถไม่มีอะไรมาก อืม เออ ใกล้ๆหน่อยมองไม่เห็น โอเค อืมสัญลักษณ์ Ford Power อี ซี เอ็ม ซี เอ็ม หัวเผา แล้วอะไรนี่ สิบห้า เอ็ม เออ อินเตอร์ key lock ครับ J เอ ซี A นี่แตรนี่อะไรนี่ อาร์ สอง อันนี้น้ำมันต่ำเริ่มกี้เติมน้ำมันด้วยรถ นี่ลื่นถลาย ยี่สิบ เอ็ม อันนี้ สามสิบ เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม เอ บี เอส เอ บี เอส ยี่สิบห้า เอ็ม เอ บี เอส อยู่ไหนเมื่อกี้ เอ บี เอส เอ บี เอส ยี่สิบห้า เอ็ม เหรอ เอ บี เอส เมื่อกี้เอง ยี่สิบห้า เอ็ม ตัวไหนเนาะเดี๋ยวดูก่อน ตัวนี้หรือเปล่า เอ บี เอส ทำไปเมื่อกี้เองตัวที่สาม จากห้าสิบ ตัวนี้หรือเปล่าตัวที่สามยี่สิบห้า เดี๋ยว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 มองไม่เจอ ลื่นถลาย น่าอยู่แถวแถวนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหามองไม่เจอ อันนี้สตาร์ทครับยี่สิบ อันนี้เป็นฟิวสตาร์ท ยี่สิบ ลาฟิวนี้ขาดจะสตาร์ทไม่ติดครับตัวนี้นะฟิวสตาร์ทสตาร์ท อันนี้เท่าไหร่อันนี้เอเวได้อยู่แถวนี้แหละตัวนี้แหละพวกนี้แหละ มีห้าสิบตัวหนึ่งในห้าสิบ นี่หรือเปล่า มียี่สิบ ยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบห้ F ห้าสิบไม่เจอ น่าจะตัวนี้แหละเขาใส่ F สี่สิบมาแทนครับ ของมัน F ห้าสิบ ของมันกี่แอมป์โอ้ยี่สิบแอมป์เหมือนกัน เดี๋ยวนะ เอ เอส ยี่สิบแอมป์ครับยี่สิบเหมือนกันถูกแล้วยี่สิบ แผงฟิวฟอร์ดครับ ออกมาแล้วกรองเดี๋ยวเปลี่ยนกรองก่อน อ๋อ